เหตุการณ์ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาล เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากจดจำหรอกค่ะ ใครมีเคสแบบนี้บ้างไหมคะ คอมเมนต์มาหาอ้อยได้เลยค่ะ เธอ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 อ้อยมีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังค่ะ รีวิวจริงผ่านซูมวันนี้นะคะ เป็น อี พี สาม ค่ะ ติดตามเคสค่ะ แฟนของพี่อีทนะคะ ที่เขาเคยเป็นมะเร็งค่ะ ตรงหลอดอาหาร และความดันต่ำจนถึงขั้นวูบเกือบตกบันได ต้องรีบหามเข้าโรงพยาบาลให้หมอรีบเช็คอาการทันทีเลยนะ เพื่อนๆที่ไม่เคยติดตามเรื่องราวก่อนหน้านั้น มาติดตามดูวิดีโอเก่าทั้งสองอันได้นะคะ อันแรกอันนี้เลยค่ะ และอันที่สองอันนี้ค่ะ วันนี้ อี พี สาม พี่อีทจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ไปฟังได้เลยค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์มาหนึ่งเดือนเต็มๆก็คือ อี ดับเบิลยู แล้วก็ปรับในเรื่องของการกินอาหารของโปรตีน แล้วก็เรื่องของการกิน Fusion X ให้มากขึ้น เอ้ย ปรากฏว่า เออประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ จนถึงสิ้นเดือนน่ะ ระดับความดันอยู่ที่ เก้าสิบ ละอุ้ยตั้งแต่ สามสิบเอ็ด จนถึงทุกวันเนี้ย ความดันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ มันเรื่องจริงเลยนะ จากที่พี่ไม่เคยเชื่อเลยว่า มันจะทำให้เลือดให้แฟนเรากลับมาเป็นความดันปกติ โดยที่ไม่มีความดันสูงและไม่ต่ำอีกเลย และเขาพยายามเปลี่ยนท่าเออก็คือเทสท่าเออตรวจคลื่นหัวใจทุกอย่างสามรอบแล้วนะคะหมอก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตาก็ปกติ หมอปอดปอดก็ว่าปกติ อีกหมอเดียวก็คือหมอหัวใจ หมอนัดยี่สิบเก้าเดี๋ยวมาฟังผลอีกทีว่าเป็นที่หลอดเลือดหรือเปล่า ว่าในระหว่างที่เรากินผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะ อี เอ็ม นะ คือพี่ให้เขากินทุกวันช่วงบ่ายค่ะ ช่วงเช้าอ่ะ พี่วัดมาห้าเออพี่วัดมาเดือนหนึ่งตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจนทุกวันนี้ช่วงเช้าจะอยู่ที่ร้อยสิบค่ะ พอตกเย็นอยู่ที่ร้อยยี่สิบอ่ะมันแบบ เป็นอะไรที่แบบไม่อยากจะไปหาหมอละใช่ค่ะมะเร็งก็ดีขึ้น เพราะว่าพี่ไป ซี ที สแกนมาเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังวันที่เจ็ดส่วนเรื่องสองกล้องนะคะที่เป็นหลอดที่แบบว่าผ่าหลอดอาหารออก แล้วมีมีกระเพาะแทนเนี่ย
ค่ะ
คุณคุณหมอถ้านัดสองกล้องเมื่อไหร่จะต้องถางออกนะถางเพื่อให้ระบบอาหารมันเข้าไปได้ แต่ปรากฏว่า เออที่นัดไปอ่ะไม่ต้องถางนะคุณหมอบอกมันมันกลืนได้ปกติอ่ะเออเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าเชื่อนะกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นน่ะขับรถเองได้หลังจากที่ขับรถไม่ได้เป็นหนึ่งเดือนนะซึ่งพี่ต้องพาไปหาหมอตลอดเวลา เออณวันนี้เขาสามารถขับรถเองได้ขึ้น แล้วก็สามารถแบบ จะทำนู่นทำนี่ด้วยกิจวัตรตัวเองได้โดยที่พี่ เบาภาระพี่ไปเยอะอะ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ ความดันต่ำมากจนถึงขีดอันตราย ตอนนี้ความดันถึงขั้นปกติแล้ว คุณหมอเองก็ยังตกใจเลย ติดตาม TikTok ของอ้อยได้นะคะ Aoy สี่สิบสี่ยังแจ๋วค่ะ และคลิกลิงก์นะคะ แอดไลน์ของอ้อยนะคะ ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะ รู้วันนี้แล้วต้องรีบคลิกเลยนะคะ คลิกลิงก์ค่ะ แอดเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ